ครับสวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับพระสมเด็จนะครับพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับ อีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ นี่ฮะ ดูสภาพนะครับมีคล้ายๆฟองเต้าหู้นะครับที่เขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะครับขึ้นที่ ผิวพระนะครับ เคยไปให้อาจารย์บางท่านชมนะครับเขาบอกว่าเป็นบางคนก็บอกว่าเป็นคราบอยู่ในกรุอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ว่าอยู่ในกรุแล้วก็ มีคราบฟองเต้าหู้ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ หรือบางคนก็บอกว่า เป็นพระที่ ได้มาจากหลังคาโบสถ์อย่างเงี้ยครับหลังคาโบสถ์วัดระฆังอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมไม่ทราบนะเขาก็เล่ากันมานะครับเล่ากันมา เพราะผมฟังนะ ใครพูดอะไรผมก็ฟังหมดนะแต่ข้อมูลเนี่ยมันไม่ชัดเจนผมก็จะไม่ค่อยเชื่อนะแต่ก็เก็บความรู้ไว้นะครับ ถ้าข้อมูลไม่ชัดเจนผมก็ฟังได้ครับแต่ว่าอย่าไปเชื่อนะครับก็อย่าไปเชื่อนะครับ ผมชอบการทดสอบอย่างเดียวนะครับให้ความชัดเจนนะครับความชัดเจนในการทดสอบนะครับชัดเจนที่สุดนะครับ ดูนะครับ ใกล้ๆนะครับดูสภาพ นะครับ เนี่ยฮะ นะครับเป็นลักษณะเป็นฟองเต้าหู้ขึ้นมาเลยนะครับ ลักษณะเนื้อปูนเนี่ยดูจากสภาพแล้วดูก็มันบ่งบอกถึงการเสื่อมสภาพของเนื้อปูนนะฮะเนื้อปูนปลาข่อยเนี่ยนะครับ ดูจาก สภาพของเนื้อปูนนะครับ เราก็จะดูออกเลยนะครับเพราะเราดูบ่อยๆเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าพระเนื้อปูนลักษณะอย่างเงี้ย นะครับเช็คขมิ้นน่าจะผ่านนะครับน่าจะผ่านนะครับ เนี่ย ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง เคยไปให้ผู้จับพลังเขาจับพลังดูเหมือนกันนะครับบอกว่ามีพลังนะอะไรเนี่ยเขาขอจับนะครับก็ไปให้เขาจับดูเขาบอกมีพลัง นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามีพลังจริงไม่จริงนะครับอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ ก็ให้เอามาให้ชมนะครับแต่ว่าก็เอามาทดสอบนะครับ เป็นข้อมูลในการศึกษาแล้วกันนะครับ ต้องขยายเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยนะครับ เนี่ยผมเห็นผงๆอะไรทองๆเหมือนมีเงาสะท้อนผงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ดูนะครับสังเกตนะฮะสังเกตเนื้อของเนื้อปูนปลาข่อยนะครับจะคล้ายๆลาวานะครับลาวาพุดขึ้นมานะครับ นี่ฮะความเก่าของเนื้อนะครับ บางท่านบอกอยู่ใต้หลังคาโบสถ์นะครับก็คือความชื้นนั่นเองความชื้นกับพวก ขี้ฝุ่นหรืออะไรที่จับตัวค่อยๆจับตัวนะครับหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ หนาขึ้น โอเคนะครับ นี่ฮะเกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับตรงนี้ ครับมาลองดูนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบ น้ำขมิ้นดูนะครับเพื่อหาการเสื่อมสภาพของเนื้อปูนปลาข่อยนะครับ โอเคนะครับ เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ครับ ก็ทดสอบแล้วนะครับ ดูสีของขมิ้นนะครับจะเปลี่ยนออกเป็นสีส้มๆนะครับสีส้มๆนี่ฮะ ไม่ออกแดงนะครับจะออกส้มนะครับ นี่ครับ นี่ฮะออกส้มๆลองดูเช็คดู นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดใหม่ นี่ฮะออกส้มๆนะครับ ออกส้มๆนะครับเหมือนมีความเป็นด่างอยู่นะครับ แต่ไม่แดงนะฮะออกส้มนะสังเกตนะฮะเนี่ยเป็นส้มๆแต่สังเกตอย่างเดียวฮะให้สังเกตดูที่ผิวนะครับเป็นไงครับผิว ไม่มีสีติดนะครับเนี่ยที่ผิวนะครับไม่มีสีติดนะครับ ผมคิดว่าส้มๆเนี่ยอาจจะออกจากเนี่ยนะฮะเศษพวกนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเศษพวกนี้นะฮะ นะครับเศษพวกนี้นะครับทำให้เกิดสีนะครับ ครับทำให้เกิดสีส้มนะครับเดี๋ยวผมลองขูดที่เดิมซ้ำแล้วกันนะครับ ขูดที่เดิมซ้ำดูนะครับ ตอนนี้เหมือนเราขูดเอาสารออกไปแล้วนะครับบางส่วนออกไปแล้วนะครับ ก็น่าจะลองดูนะครับลองดู ต้องขูดบริเวณแค่นี้พออย่าขูดไปไกลนะครับ พอขูดไปไกลเนี่ยบางทีไปโดนสารนะครับ ลองดูนะ ครับ ก็ยังออกส้มอยู่นะครับยังออกส้มอยู่นะครับที่ทดสอบนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นยุคปลายได้นะครับยุคปลายทำให้การเสื่อมสภาพเนื้อปูเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ฮะออกไม่แดงนะครับออกส้มนะสังเกตนะครับเนี่ยจะออกส้มนะครับ แล้วพระนี่เป็นพระยุคปลายนะครับเป็นพระยุคปลายด้วยนะครับเป็นไปได้ที่ว่าพระยุคปลายเนี่ย นะครับผมไม่รู้จะทันสมเด็จพี่ตันโตไหมนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นพระยุคปลายนะครับเพราะพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นั่นเอง นี่ฮะขมิ้นจะออกส้มเนี่ยอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าจะไม่แดงนะครับแต่ว่าจะออกส้มนะครับออกส้มนะคือการเปลี่ยนสภาพเกิดขึ้นนะฮะแต่ไม่รู้ออกส้มแบบนี้นะอายุประมาณสักกี่ปีนะครับผมไม่ทราบว่ากี่ปีนะฮะออกส้มลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ย ครับเป็นพระยุคปลายนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ เนี่ยฮะสีขมิ้นก็ไม่ติดผิวนะครับสังเกตให้ดีนะครับ สีขมิ้นไม่ติดผิวนะครับคือมีปริมาณของ เป็นด่างเนี่ยนะครับ ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ทำให้ขมิ้นเนี่ยเกิดเป็นสีนะครับเป็นสีแต่ออกว่าสีสังเกตสีนะครับเนี่ยนะฮะออกเป็นสีส้มๆนะครับ ถ้าเป็นสีของขมิ้นที่ทดสอบเมื่อกี้นี้นะครับ อันไหน ทดสอบเมื่อกี้นี้ นี่ฮะขมิ้น อีกองค์หนึ่ง ผมทดสอบพระอีกองค์หนึ่งนะครับเนี่ยฮะสี จะไม่แดงแป๊ดนะครับแต่สังเกตได้นะครับเนี่ยฮะ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปทำยุคหลังไหมนะครับองค์นี้นะครับจะทำยุคหลัง นะครับหรือว่า เป็นพระยุคปลายนะครับเป็นพระยุคปลายนะครับ เป็นพระยุคปลายเนี่ยนะฮะ ลองดูนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับพระแท้พระเก๊ผมดูไม่ออกนะครับแต่ว่าเช็คเพื่อเช็คหาความเก่าของเนื้อพระนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพระยุคปลายก็ได้นะครับอาจจะทันหรือไม่ทันก็ได้นะครับองค์นี้นะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าเป็นพระยุคปลายด้วยนะครับแล้วขมิ้นเนี่ยออกสีส้มๆนะครับออกสีส้มนะเนี่ย นะครับไม่แดงนะครับแล้วเช็ดแล้วสีก็ไม่ติดผิวนะครับ สีมีขมิ้นไม่ติดผิวออกส้มๆนะครับ ไม่ติดแบบแป๊ดเลยนะครับ ลองดูเอานะครับ นะครับ ก็นะครับดูเอานะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับมาดูการทดสอบน้ำยานะครับในพระสมเด็จพิมพ์หลวงวิจารณ์องค์นี้นะครับว่ามีการเกิดนะครับการปฏิกิริยาระหว่างแร่แคลไซต์กับกรดเกลือนะครับทำให้เกิดฟองนะครับเราสังเกตนะฮะซึ่งเมื่อกี้เราเช็คขมิ้นแล้วขมิ้นออกส้มๆนะครับส้มๆขมิ้นจะออกส้มหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ติดผิวนะครับก็คือผมมองดูแล้วน่าจะเป็นพระที่การเปลี่ยนสภาพยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับแต่เป็นพระมีอายุนะครับเป็นพระมีอายุนะครับสังเกตการเกิดฟองนะครับการเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดเกลือกับแร่แคลไซต์ในองค์พระนะครับก็จะเกิดฟองเหมือนกันนะฮะสังเกตไหมครับ นะครับซึ่งต่างกับพระที่บางองค์เนี่ยที่ผ่านขมิ้นนะครับเพื่อเนื้อปูนปลาข่อยเนี่ยอาจจะมีอายุเก่าถึงระดับหนึ่งนะครับเก่าถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่พระยุคปลายเนี่ยบางทีผมว่านะครับบางทีเนี่ยการเสื่อมสภาพในบางองค์เนี่ยยังเสื่อมสภาพไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็ น้ำขมิ้นจะออกส้มๆนะครับส้มๆในความใน เท่าที่ศึกษาส่วนตัวนะครับส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับกับเนื้อปูนปลาข่อยที่ ผสมกับเนื้อดินที่เป็นเนื้อดินลักษณะเนื้อดินเกาหลีนะครับก็จะให้ขมิ้นออกส้มเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมทดสอบนะครับ อันนี้คือเป็นพระยุคปลายนะครับแล้วเป็นเนื้อปูนปลาข่อยนะครับ แล้วเนื้อปูนปลาข่อยเปลี่ยนสภาพจากแคลเซียมเป็นแคลไซต์แล้วนะครับแต่การเปลี่ยนสภาพเนี่ยเปลี่ยนถึงระดับไหนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนความเป็นด่างในเนื้อพระเนี่ยก็ยังไม่จางหายไป 100% นะครับอาจจะเหลืออีกสัก 20% หรือ 10% นะครับทำให้เกิดขมิ้นเกิดสีออกส้มๆได้นะครับออกส้มๆได้ นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวก็ชมภาพนะครับขยายมวลสารให้ชมนะครับเพราะดูจากมวลสารแล้วเนี่ย นะครับมวลสารก็จะครบนะครับตามตำรานะครับสังเกตจากมวลสารนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวชมภาพขยายมวลสารนะครับขอบคุณมากครับ